มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาชื่นชมดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีม ที่ช่วยเซฟจังหวะสำคัญในเกมเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ สาม ประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ โดยเกมดังกล่าวค่ะ หัวหอกทัพปีศาจแดงซัดคนเดียว สอง ประตูเลยนะคะ ในนาทีที่ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบหก ก่อนที่จะได้เจดอนซานโชมายิงประตูที่ สาม นาทีที่ หกสิบเอ็ด ช่วยพาทีมเปิดบ้านเอาชนะจิ้งจอกสยามไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแรชฟอร์ดยกความดีความชอบให้กับนายด่านชาวสเปนที่สามารถโชว์เซฟแบบเหลือเชื่อไปหลายครั้งในเกมนี้เลยค่ะแรชฟอร์ดกล่าวนะคะว่าโดยรวมแล้วมันเป็นวันที่ดี พวกเขาสร้างโอกาสได้ และดาบิดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ในท้ายครึ่งแรกเราไม่มีเขา เราก็คงไม่ชนะในเกมนี้ ตอนนี้เรากำลังสู้กับหลายสิ่ง และเรามีอีกหนึ่งเกมใหญ่รออยู่ในสัปดาห์นี้ โดยหวังว่าเราจะผ่านเข้ารอบต่อไปของยูโรปาลีกได้ จากนั้นก็จะมีเกมนัดชิงคาราบาวคัพอีกด้วย